มาขายนี่ทุกวันเลยเหรอเพื่อนบอกไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเหรอ เฮ้ยถามจริง
ข้าวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการขายนะจะได้อย่าไปกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านะครับน้องๆโอ้โหเหี้ยมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก สวัสดีครับวันนี้ผมมาหาเพื่อนพาเพื่อนไปกินข้าวผมจะบอกให้ผมได้เพื่อนใหม่แล้วเว้ยทำอะไรก็ได้อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับพาเพื่อนไปกินข้าวถามว่าเพื่อนกินข้าวยัง โหรถเยอะชิบเป่งเลยวะเฮ้ยวัยรุ่นสวัสดีครับกินข้าวยังกินข้าวยัง ยังเหรอไปปะขายขายนานยังเนี่ย เอออย่าพี่เหมาอย่าพี่เหมากินข้าวยังกินข้าวยัง
ไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่เหรอไปเดี๋ยวเอออย่าพี่เหมาอย่าพี่เหมามีมีใครอีกวะ
หิวข้าว สองคน
ตรงไหนอะ ไปดิโอ้โหอยู่นู่นเดินไปนู่นพาเพื่อนไปกินข้าวก่อนกินข้าวยังกินข้าวยัง กินข้าวยังเอออย่าพี่เหมาเลยป่ะไม่ต้องทำละเหนื่อยแล้ววันนี้หยุดหนึ่งวันป่ะกินข้าวยัง ไปไปไปเลยไปอย่าเหนื่อยอย่าพี่เหมาเลยมาขายนี่ทุกวันเลยเหรอเพื่อนบอกไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเหรอ เฮ้ยถามจริง
ข้าวเลย
เฮ้ยอยากกินอะไรเป็นพิเศษป่ะ
กินอาหารญี่ปุ่น
เอ้าจัดไปดิรออะไรอ่ะอันนี้ขายไม่ค่อยได้อ่ะไม่ค่อยดีเหรอ
ไม่ค่อยดีครับเงียบ
อ่ะพี่พี่พี่ซื้อเลยอ่ะง่ายๆป่ะปกติขายพวงอะไรอ่ะ
พวงละยี่สิบบาท
นี่อย่าขายดีเลยวันนี้อย่าพี่อย่าพี่อย่าพี่มีวิธีการขายรถติดไฟแดงมาดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ทั้งหมดกี่พวงอ่ะ
อันนี้สามสิบ
สามสิบพวงอ่ะพี่ให้พันหนึ่งไปง่ายๆหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เท่าไหร่ เอาไปห้าร้อยไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเก้าสิบเดี๋ยวพี่อย่าพี่จะสอนวิธีการขายนะจะได้อย่าไปกินข้าวยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้านะครับน้องๆโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยากลำบากมากเลยครับเดี๋ยวรอไฟเขียวก่อนโอ้โหไฟเขียวพอดีเลยต้องรอไฟแดงดิไฟแดงนี่ปล่อยช้าหรือปล่อยเร็ว ปล่อยช้าโอ้โหสงสารน้องๆมากเลยนะครับผมก็อยากกินอาหารนะอร่อยอร่อยนะอย่าพี่พาไปกินอร่อยอร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พี่เหมาแล้วพี่ก็ไม่ได้มีเยอะอะไรหรอกพี่ก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรหรอกก็ถ่ายแบบสนับสนุนกันไปอันนี้ยังเรียนอยู่ปะเนี่ย อุ้ยสู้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 เดี๋ยวไปแจกมอไซค์ป่ะเอาแบบขายเร็วๆเลยป่ะกล้าพูดป่ะพี่มีคนเหมาแล้วให้ฟรีให้รถมอไซค์เนี่ยกล้าป่ะ กล้าป่ะไปดิป่ะป่ะไปก่อนเลยป่ะไฟแดงแล้วพี่เอาพวงมาลัยป่ะฟรีให้ ให้ ให้จริงๆหยิบเอาเลยพี่นิดเดียวก็ยังดีพี่อ่าโอเคขอบคุณมากครับพี่โอ้โหยังน้ำใจพี่ให้ฟรีให้ฟรีพี่อ่าโอเคขอบคุณครับพี่พี่พี่ให้ฟรีพี่พี่ให้ฟรีรบกวนหน่อยครับให้ฟรีพี่ขอบคุณมากครับหยิบเอาเลยครับพี่อุ้ย เอาดิให้ดิแจกเลยแจกเลยพี่รบกวนนะครับพี่ ให้ฟรีพี่ ให้ฟรียี่สิบครับพี่อ๋อล้อเล่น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 ให้ฟรีให้ฟรีให้ฟรีพี่เอาพวงมาลัยปะให้ฟรีพี่ให้ฟรีรบกวนหน่อยโอเครบกวนนะ พี่เอาปะ ของฟรี เอาไปนะอันนึงอันนึงน้ำใจพี่น้ำใจอ่าหยิบหน่อยก็ยังดีอ่าโอเคน้ำตาแทบไหลเลยพี่แก๊ปเอาป่ะพี่ฟรีพี่ ให้ฟรี
อ้าวทำไมแจกอ่ะ
เอ้ยผมให้
ไม่เป็นไรเกรงใจ
ให้พี่ ร้อยหนึ่งพี่รอเลยรอเลยรอเลยร้อยหนึ่งพี่ ร้อยหนึ่งพี่ ร้อยหนึ่ง เอาดิพี่เอาป่ะ หยิบไปเลยพี่เอาผมโอ้โหเนี่ยบ้างแท็กซี่แท็กซี่
นี่ด้วยพี่นี่ด้วยพี่
นี่เออนี่เอานี่ไว้คล้องรถเอาไว้คล้องรถเอออุ้ยขอบคุณมากครับพี่โอ้ยรถยนต์ก็ไม่กล้าว่ะเดี๋ยวโดนส้นตีนว่ะไม่กล้าเดินไปเลยอย่าใครกระทืบผมเนี่ยถ้าครับถ้าหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปกิน โอ้โหใช่เหรอโอ้โหคนขับรถเมล์เลยเหรอมันจะเขียวแล้วดิอุ้ยเขียวแล้วไม่ทันแล้วไปเขียวแล้วน้องๆเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอา สู้ๆร้อยหนึ่ง ให้ฟรีให้ฟรีไปขนาดให้ฟรียังไม่ค่อยมีอยากใครจะเอานะผมก็ไม่ไม่รู้ก็เหมือนกันนะขนาดให้ฟรีนะคิดดูขนาดให้ฟรีอ่ะยังน้อยที่คนจะเอานะแล้วแล้วเวลาขายอ่ะผมบอกแล้วขายยากมากนะพวงมาลัยไม่ว่าจะขายง่ายๆนะลองมาสัมผัสดูนะครับนี่พี่ขอพี่เอาปะเดี๋ยวพี่ อุ้ยไปเลยพี่ขอบคุณมากครับพี่อุ้ยนี่เขายังเห็นผมอ่ะ อุ้ยเขายังเห็นผมอ่ะขอบคุณมากนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับถ้าวาจานี้ผมไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยปกติผมก็ถามว่าผมอยากทำคลิปไงก็อยากทำอยู่แล้วแหละคลิปอันไหนสนุกก็ดูไม่สนุกก็ไม่ดูนะครับแล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมขนาดน้องแจกยังไม่ได้เลยแล้วก็คิดดูอ่ะถ้าน้องขายจะขนาดไหนอ่ะอย่ามอไซค์รถใหม่เอ้าแจกเลยไปเลย ถ้าไม่แจกไม่หมดพี่ก็ไม่ให้ไปกินข้าวอ่ะเหมาให้เราแล้วอ่ะไป แจกเลยไป เฮ้ยรถตู้พี่เอาปะ ฟรีพี่ไม่เอาแจกไปเลยเนี่ยเออไป โหเมื่อกี้ผมชนอิสลามหลายคนเลยนะพี่เอาพวงมาลัยปะฟรีพี่ ฟรีเออเอาไปฟรีฟรีเอา ฟรี
ไม่ได้
เอาเอาถือเร็วฟรี
เอามาทำอะไรพี่
ก็เอามาให้ไงเร็ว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  เร็วเดี๋ยวมันไฟเขียว อ่ะพี่เออนี่เอาใส่มอไซค์ไว้พี่ให้ฟรีพี่เอาไปเลยหยิบไปเลยอยากได้ไหน อยากได้พวงไหนหยิบไปเลย ผมมากครับอ่าโอเคสู้ๆไปพี่สู้ๆกันไปเอาวะพี่ให้ฟรีอยากได้อันไหนหยิบเอาเลยอ่าหยิบเอาพี่อ่าหยิบเอาครับ ขายดีด้วยพี่เออหยิบเอาหยิบเอาเอาเร็วหยิบเอาอ่าหยิบเอาอ่าได้มาจากไหนอ่ะ พี่ลูกพี่ได้มาจากไหน อ๋อ เฮ้ยมันให้ตัดหน้าตอนไหนวะ
มันเดินมาแจกก่อนแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอโทษนะครับพี่โทษนะครับโทษนะครับพี่โทษนะครับโทษนะครับ โอ้ยสู้ๆครับสู้ๆสู้อยู่แล้วครับพี่สู้จนไม่สู้แล้วไม่รู้ยังไงแล้วครับเอาป่ะพี่ ขอบคุณมากครับไป ขายดีนะลูกพี่ เอฟ ซี ลูกพี่เอาป่ะวินเอาป่ะครับ ให้พี่ ให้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  เอาป่ะ อุ้ยขอบคุณมากครับ เอาป่ะสวัสดีครับเอาอุ้ย โทษนะพี่โทษนะครับอ่ะ โอเคโอเคโทษนะพี่โทษนะพี่ มันไกลไงพี่
ไมโคร
ไม่เอา เอาป่ะพี่เอามาเออเอาป่ะพี่เอาป่ะแจกฟรีครับ
ถ่ายรูปหน่อยพี่ได้ไหม
อ่ะเอานี่ก่อนอิสลามป่ะเนี่ย อิสลามแล้วเอาดอกไม้ไปได้ไง
ถ่ายรูปก่อน
อ่ะมามาเร็ว จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ยวอีกไฟแดงหนึ่งหมดแน่นอนอันนี้ขนาดแจกนะยังไม่หมดเลยเขาเข้าใจว่าขายไงแต่เราให้ไป ทำบุญกันไป เดี๋ยวอีกไฟแดงหนึ่ง ลูกพี่พวงมาลัยผมไม่ได้ขายผมแจกเอาไว้ประดับหน้ารถสู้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 พวงมาลัยไว้ประดับหน้ารถพี่ไม่ได้แจกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ขาย รับเลยถ้างั้นรู้จักผมรับเลยอ่าจนมุมแล้วรับแล้วจนมุมแล้วพี่รับหน่อยได้ปะฟรี ฟรี ฟรีพี่เอาปะอุ้ยขอบคุณมากครับผมครับโอ้ยจะหมดละพี่ฟรีรบกวนหน่อยฟรีฟรีฟรี ครับผมนี่ที่อบุก อ๋ออะไรครับเฮ้ยไม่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 เฮ้ยไม่ใช่คนไม่ได้เหรอได้ได้ปะได้ปะ อ๋อได้อุ้ย นึกไม่ได้ไม่ใช่อิสลามใช่ปะ
แต่ว่าได้
อ๋อได้
แต่ว่าได้
อ๋อได้ได้ได้อย่ารอน้องๆไปเราไม่ต้องรอแล้วมันเหลือสองอันกว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับน้องๆฟรี ฟรี ฟรีเอาแล้วเหลืออีกอันหนึ่งเว้ยเหลืออีกอันหนึ่งเว้ยเราเหลืออีกอันหนึ่งใช่ปะ มึงเหลืออันนี้ป่ะไรนั่นอ่ะ อ้าวมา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 เดี๋ยวจัดการให้มาเอออันนี้ไม่เสียเปรียบกันเลยนะ คือรอบนี้นี่มันไหลไฟแดงแล้วนะไฟแดงสุดท้ายก็คือถ้าใครไม่หมดไม่ต้องกินพี่ไม่ได้ใจร้ายนะแต่แบบรู้สึกว่าเราต้องตั้งใจดิเวลาเราขายเราต้องตั้งตั้งใจรถมันเริ่มน้อยแล้วครับตรงนี้ต้องบอกว่ายิ่งดึกรถยิ่งน้อยนะแล้วก็การแจกก็จะอาจจะยากแล้วถ้าจะมาถ่ายกลางวันอ่ะผมว่าคนอาจจะมาเยอะอาจจะเยอะตรงนี้ก็จะได้แบบพวกวัยรุ่นอะไรจะเหนื่อยๆหน่อยใช่ไหมที่เขาใส่หัวเขาก็นึกว่าน้องเขาขายนะบางคนเขาเข้าใจพี่เอาป่ะพี่พวงมาลัย ฟรีอ่าไป ฟรีฟรีฟรีขอบคุณมากสู้ๆครับ ก็เนี่ยที่พี่เจอเนี่ยตัวปลอมผมเป็นฝาแฝด พี่แจกฟรีพี่ ฮะ แจกฟรีพี่ขอบคุณมากหมดละหมดยังหมดยังหมดยัง ใช่คนไหนหมดแล้วมาอีกลูกมาใครจะซื้อไหนเอาโหพี่เหมาหมดเลยเหรอขอบคุณมากครับพี่ครับผม พี่เขามาเหมาอีกแล้วหมดแล้วนะครับโอ้โห ขายดิบขายดีมากเลยครับกำลังกลับนะครับเดี๋ยวเกณฑ์กองทัพเรามาก่อนโอ้เมื่อกี้เขาซื้อเหรอฟอร์จูเนอร์อุ้ยสุดยอดจริงภารกิจตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าพาน้องๆนะครับไปกินอาหารที่เซ็นทรัลเนาะเดี๋ยวไปไปกินกันเลยเดี๋ยวเราเดินไปกินกันเลยว่าอาหารญี่ปุ่นเนาะ เพราะยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าอยู่ได้ยังไงว่าไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้า โอเคนะครับต้องพาเด็กๆมารับประทานอาหารนะครับก็ปกติเคยกินอย่างนี้ปะถามจริงไม่เคยกินเหรออันนี้ครั้งแรกเลยใช่ปะ พี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่พาเด็กๆมาอย่างนี้หรือหรือผมมีคลิปแล้วผมก็จำไม่ได้นะบางทีถ่ายคลิปเยอะมากเลยเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไปช่วยช่วยเหลือกันไปนะครับเรามีตามตามกำลังเปิดเมนูเลยปะเราเปิดเมนูมาปุ๊บเราอยากกินอะไรเราเราเราเลยคนมันไม่เคยกินอะเนาะเราก็ผมเข้าใจเลยผมเข้าใจ feel นั้นหยุดหยุดพี่หยุดในจุดจุดจุดนั้นมาก่อนบางคนเข้าใจว่าคนเรามันต้นทุนไม่เหมือนกันอะเดี๋ยวไปหาร้าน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  ร้านกินเลย เดี๋ยวไปดูเลยว่าร้านไหน let's go โอเคนะครับตอนนี้ก็สั่งอาหารให้เด็กๆเด็กๆที่แบบเขียนบิลเมื่อกี้ก็บอกว่าน้องๆบอกว่าจะสั่งอะไรไม่ต้องดูราคาราคาไม่ใช่ปัญหาแต่คราวนี้เป็นปัญหาของพี่ละเดี๋ยวกินเสร็จเงินที่พี่ขายพวงมาลัยเมื่อกี้ก็เนาะอ๋อเราเล่นเราเล่นอันนี้ครับความสุขเล็กๆน้อยๆของน้องๆหนูๆนะครับอันไหนสิ่งที่ดีก็จดจำอันไหนสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปจดจำเนาะอันไหนคลิปที่มันสนุกเฮฮาก็ไม่เป็นไรก็ความสุขของเรามันไม่เหมือนกันเนาะก็อันนี้ก็ยังเรียนอยู่นะผมต้องบอกก่อนเนาะอันนี้ก็ขยันนะ พี่ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะขยันทุกคนนะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่เนาะเรียนทุกคนเนาะไม่มีอะไรมากมายก็โอ้โหก็ชุดใหญ่อยู่นะก็ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะผมก็ไม่ได้สนใจเราตั้งใจว่าจะเลี้ยงให้น้องเพราะน้องเราอยากกินปกติเคยกินอย่างนี้ป่ะเอาถามจริงๆเลยไม่เคยใช่ป่ะ
เคยแค่ห้าบาทเคยแค่กินห้าบาท
ถามจริง
ใช่อะ
อันนี้ไม่ได้ห้าบาทแต่อันนี้น่าจะห้าพันหรือห้า <laughs> อันนี้น่าจะเกินนะครับต้องบอกก่อนว่าก็คิดซะว่าผมเป็นสะพานบุญให้ให้น้องแบบได้กินครั้งแรกจริงๆผมเด็กๆอ่ะก็ในสังคม ไม่เหมือนพี่พี่ก็ถามว่าพี่ก็ไม่พี่มันคนเรามันมีสิทธิ์พลาดกันทุกคน เราไม่มีใครตั้งใจหรอกเนาะอันนี้ก็เป็นสะพานบุญให้ช่วยก็กินได้เนาะรอนานนะนานปะรอนานเนาะอีอร่อยเลยนะมากินได้เลย กินเลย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  มาอยากกินกินเลยกินไหนเราสั่งอันไหนกินเลยนี่ นี่ชุดนี้นะครับของจริงนะครับปกติเคยกินห้าบาทนะแต่นี่ก็น่าจะเป็น ห้าพัน <laughs> นี่ครับช่วยๆกันไปสนับสนุนกันไปนะครับก็น้อยนะเด็กที่แบบโอกาสที่จะได้กินอย่างนี้นะผมเข้าใจนะผมเข้าใจนะความรู้สึกคนเรานะไม่แตกต่างกันก็ช่วยเหลือกันไปนะครับผมก็ไม่ได้มีสปอนอะไรนะผมก็พอมีเงินเก็บที่น้องๆหนูๆที่แชร์ที่ดูคลิปผมก็คอย support ผมผมก็จะเอาเงินตรงนั้นอ่ะมาคอย support น้องๆอีกทีนะครับ ถ้าผมวาจาในนี้ไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วยกินเลยไม่ต้องอายอันนี้อันนี้กินเป็นปะ อ่ะลองโชว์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 หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน้ากล้องหน่อยเออไม่รู้อ่ะกินไหนเป็นอ่ะดูทางนู้นเขาจ้วงใหญ่แล้วอ่ะของจริง อุ้ยอ้ำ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 อ่าอ้ำนมโตงับนี่ของจริงโอกาสยากนะที่มากินอย่างเงี้ยนี่นี่นี่ดูคนนี้ดูสองคนนี่กินไหนโชว์กินไหนนี่อันนี้ฝั่งนี้ก็แซลมอนเหมือนกันนี่ใช่ป่ะยำแซลมอนใช่ป่ะ อร่อยป่ะอร่อย feel คนละ feel กับที่เรากินนั้นนะป่ะ นะผมบอกแล้วมันก็อย่างว่าเนาะราคามันก็แตกต่างกันเราเราเข้าใจแหละขออนุญาตสถานที่นี้ที่ผมถ่ายทำนะครับต้องต้องขออนุญาตก่อนนะอาจจะไม่ได้ขออนุญาตทางร้านแต่ขออนุญาตทางทางสื่อหรือสังคมนี่แล้วกันเนาะผมก็ไม่รู้คำพูดผมอาจจะไม่โดนใจใครนะแต่การกระทำเราอาจจะทำดีบางคนอาจจะมองไม่เห็นหรอกคนจะมองเห็นตอนที่เราทำไม่ดีนั่นแหละผมจะบอกได้เลยมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆคลิปช่วยเหลือสังคมผมก็มีเยอะนะ อุ้ยอร่อย ก็ไม่มีอะไรมากมายนะอยากให้น้องๆกินแล้วไม่อยากไปรบกวนน้องๆแล้วอันนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของน้องกินละก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับถ้าผมไปทำความดีที่ไหน คอมเมนต์มาถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มา อันไหนผมพอจะช่วยได้ผมช่วยเหลือได้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับที่จะดูคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้อาจจะไม่สนุกอาจจะไม่เต็มระบบอาจจะโดนใจคนบ้างไม่ตรงโดนใจคนบ้างก็ขออภัยด้วยผมในนี้วาจาไม่สุภาพอะไรก็ขอโทษด้วย สวัสดีครับสวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีกล้องหน่อยอ่าสวัสดีกล้องหน่อยอ่าลุยลุย ไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวทิ้งน้องไว้นี่แหละอย่าให้น้องมาใจเองอ่าเราเล่นกินเต็มที่ไปไม่พอสั่งอีก ตามนั้นไป